จะไปไหนอีกเนาะ
ไปกินข้าวเสร็จแล้วไปออกกำลังกายกัน พร้อมแล้วไป
เสร็จแล้ว ขั้นตอนที่สอง ต่อไป ถ้าไปออกกำลังกาย <laughs> เดี๋ยวรู้แน่ <laughs>
ค่ะ เดี๋ยวจะไม่ครบห้ารอบ
เดี๋ยวจะไม่ครบห้ารอบเขาว่านะ ดูฟ้าสิ ดูฟ้า แล้วดู ดูครับ มันจะไกลขนาดไหน แล้วลมก็แรงฝนก็จะตก ไม่ใช่น้อยนะครับ รอบเนี้ย กิโลกับสองร้อยเมตร หนึ่งพันสองร้อยเมตร ดูปักมือเรียกด้วย แต่ว่า <laughs> มันก็เข้าแผนเรา นี่แหละครับ มันวิ่งไปวิ่งไป <laughs> เดี๋ยวมันก็จุดจุดจุด <laughs> จริงไหมครับ